สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่เกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิป PVP ในโหมดชั้นสูงครับซึ่งตัวละครที่ผมจะเอามาเล่นนะครับแน่นอนจะเป็นตัวละครใหม่นะครับอย่าง Freya Summer ครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมที่จะใช้วันนี้กันเลยครับโดยทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นทีม Ragnarok เพื่อนๆนำทีมโดยลุงเทียนะครับเราก็จะมียักษ์สกาดิแล้วก็อาเจ Freya Summer และสุดท้าย support ตำแหน่งที่ 4 ก็ยังคงเป็นนานาชิเจ้าเก่านะครับสำหรับ support ที่ผมเลือกใช้นะครับรอบนี้เนี่ยลุงเทียนะครับผมใช้เป็นทามิเยลแดงครับส่วนสกาดิผมใช้เป็นน้องเดียเน่แล้วก็เฟย่าเนี่ยผมเล่นเป็นเน้น damage เลยนะใช้เป็น sariel แดงครับ support artifact ที่เลือกใช้นะครับจะใช้เป็นเซตเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของอัศวินพวกพ้องเผ่าไม่ระบุ 5% และลด damage ที่ได้รับ 10% เมื่อติด debuff นะครับ ในส่วนของอาหารที่กินนะครับผมก็ยังคงกินเป็นเพิ่มป้องกัน critical 30% นะครับโดยทีมนี้เนี่ยผมไม่สนใจนะครับว่าจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังถ้าได้เริ่มก่อนคือดีถ้าเริ่มหลังก็คือยังมีโอกาสที่จะลุ้นปิดศัตรูได้นะครับก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ โอเคครับทีมแรกที่เจอนะครับเรามาเจอเป็นทีม ที่ดัดนรกนะครับ เอาจริงดัดนรกนี่ผมไม่ชอบเลย <laughs> คือมันเป็นตัวที่เราแบบคนที่เล่นเกรดไม่ตายอ่ะมันเก็บเกรดไม่ได้นะแบบเนี้ย โอเคหวดมาครับ แล้วประเด็นคือการรวมเกรดได้เนี่ยดันเป็นของเฟย่าด้วยนะ โอเคครับเรียบร้อยครับตาแรก <laughs> โอเคครับมา ก็โอ้โหเดี๋ยวเรามาเจอทีม ป่าเขียวนะครับทีมเผ่ามนุษย์นะต้องบอกว่าครั้งแรกที่ผมเจอเลยนะเนี่ย โอเคสาด debuff มาเยอะๆครับเราชอบ debuff อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวการ์ดเฟย่าผมนี่ <laughs> มาบ่อยจัด ได้อยู่ครับเรามี debuff เยอะอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมรวม Freya เลยเอาจริง Freya เนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากรวมเท่าไหร่นะเพราะว่า มันปิดเกมไม่ได้นะครับ ulti ของผมเลเวลมันไม่ได้สูงพอนะ ไม่เป็นไร หวดไปก่อนแล้วกันโอเค
あら。
โอ้เดี๋ยว 360,000โอ้โหโคตรแรง โอ้โหเดี๋ยวลดเกตตีเข้าอยู่ อะไรสาดมาดีปั๊บ ไม่เข้าครับ ป่าขี้ไม่เข้า มา เอาไงดีเดี๋ยวผมหวดไปเลยดีกว่า อาจจะไหวอยู่นะ เอาท่าไหนดีท่านี้แล้วกันไม่สน คริ ตายไหมเนี่ย โอ้โหเขาถึกจริงครับ ตายเถอะ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง โอเคสวยงาม อันติอาเจมาแล้วด้วย เดี๋ยวตัวสุดท้ายเขาใส่อะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ย ฮะ ทำไมหน้าผมไม่คุ้น อาเทน่าเหรอ ใช่อาเทน่าปะเหมือนจะใช่ หวดมา เฮ้ยตายปะเนี่ย โอเคไม่ตายครับ <laughs> สวยงามสวยงามว่ะอันติมาแล้วด้วยนะครับเอาจริงผมว่าต้องแรงมากแน่ๆไปลุยเลยเอาป่านี่แหละ ไปครับ ดาบนั้นคืนสนอง
捉えた。
โอ้โหบินแน่นอน ป่าไม่รอดแน่ๆ
罰を下しましょう。
เรียบร้อยครับ2,900,000 อันติขั้น3นะเพื่อนๆโอเค
わらわに逆らうつもりですか？
ก็รอบนี้นะครับเราได้เปิดก่อนนะครับมาเจอทีมดัตนรกนะ ตัวที่โดนชามก็จะเป็นเอสรอซ่านะครับ โอเค มาเดี๋ยวผม ควรใช้อีกใบนะผมว่า เอาลุงเทียหวดไว้หน่อยแล้วกัน
捉えた。
โอเค ระงับเอฟเฟกต์ลุงนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องใช้ Freya ต่อ มา Freya เก็บได้ไหม
うん。
จันโดล่า
捉えた。
หวดมา debuff เยอะๆชอบอยู่แล้ว โอ้โหเดี๋ยว300,000บินเลยเหรอ เดี๋ยว double kill ครับ เดี๋ยวโคตรแรง ประเด็นคือเขาสีฟ้าด้วยแหละเราสีเขียวนะครับโคตรแรง ต้องดูพี่ดันแหละตายไหมเนี่ย ไม่แรงครับไม่แรง เรากินป้องกันคีมาด้วยนะครับดันเลยไม่เข้าเท่าไหร่ สวยครับมา สกาดินี่ฮิวได้ด้วยเพื่อนๆ ไปเลย นี่ครับ ไป
うん。捉えた。
โหตายตายไหมตายเหอะ เรียบร้อยครับ
巨人族の狩人のやり方を見せて。狙った獲物は逃さない。
ปิดเกม ก็มาครับตาสุดท้ายนะครับเรามาเจอทีม7บาปนะครับป่าแสงกับบันแสงนะ เอาจริงผมชอบบันแสงนะเพราะว่า <laughs> ทีมเราค่อนข้างได้เปรียบนะครับมีสกาดิอยู่นะ โดน debuff แล้วเราถึก หวดมา ไม่เข้าครับลุงเทียเราป้องกันคีอยู่แล้ว สวยงามครับมา ก็ โหต้องอาเจเฟย่าละมั้ง ใช้ไปใบหนึ่งครับขยับไว้โอเค
これはどう？
ป๋า โอเคครับป๋าอย่าแรงมากได้โปรด
これはどう？
เดี๋ยว โอเค บัน โอเค โอเคครับเกือบคิดมาแบบนี้ผมว่าได้เวลาเราแล้วเพื่อนๆ ไปครับ ผมเอา ไหวเปล่าไม่รู้นะ อันติแล้วก็แบบนี้แล้วกัน ไหวที่เถอะอาเจ๊
罰を下しましょう。
โอ้โห1,200,000เดียว เอาจริงผมว่าแรงจากเทียแน่นอนเพื่อนๆช็อตเนี้ย เรียบร้อยครับ โอเคศัตรูยอมครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ RJ Freya Summer นะครับ โอ้โห ผมบอกเลยเพื่อนๆ คือเจแกเนี่ย damage จัดจ้านมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ PVP เนี่ยผมว่าสนุกใช้ได้เลยนะ และด้วยเอกลักษณ์ charm ของเจแกนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถหยิบมาใช้ได้แบบยาวๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ซึ่งใครที่เปิดมาทั้งลุงเทียแล้วก็ RJ Freya นะครับ ผมบอกเลยว่า 2 ตัวนี้เนี่ยไปคู่กันได้แบบดีมากๆครับ เพราะว่าตัวละครทั้ง2ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวโจมตีที่ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่โจมตีอย่างเดียวนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าเกิดเทียบตัวละครรุ่นเก่าๆนะ ตัวละครไหนที่มันโจมตีเนี่ย ส่วนมากมันก็จะโจมตีอย่างเดียวครับ แต่ว่าทั้งเฟย่าเราก็ลุงเทียนะครับ ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นทั้งตัวโจมตีแล้วก็ตัวที่มีความสามารถปั่นป่วนฝ่ายศัตรูได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายไม่ระบุนะครับ ผมว่าเปิดเจแกไว้เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ และยิ่ง damage เป้าเดียวเนี่ยแรงแบบเวอร์มากครับ <laughs> แรงวัวตายควายล้มมากๆนะ จากที่เพื่อนๆเห็นในคลิปที่ผมเล่นในวันนี้นะครับ แต่แน่นอนทั้งลุงเทียแล้วก็เฟย่านะครับ ตัวละคร 2 ตัวนี้เนี่ยมันเล่นอยู่ได้แค่ comp เผ่าไม่ระบุ แล้วก็ comp Ragnarok เท่านั้นนะครับ ใครที่ไม่ได้เป็น main 2 comp นี้นะครับ อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้นะสำหรับ Freya Summer นะครับ และยิ่งตอนนี้ทาง Official เนี่ยเขาก็ spoil นะครับตัวละครต่อไปจะเป็นตัวละคร Festival ครบรอบ 3.5 ปีของเซิร์ฟ Global นะ ซึ่งน่าจะเป็นตัวละครเผ่าเทพอสูรนะครับ ดังนั้นใครที่เป็น main เผ่าเทพอสูรเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้เก็บเพชรไว้น่าจะดีกว่านะครับ และยิ่งไปกว่านั้น หลังจากจบ Festival 3.5 ปีนะครับ ถ้าอิงจากปีที่แล้วนะครับ มันก็จะมีตู้ขั้น1ตู้ แล้วตามด้วยตู้ collabo ต่อเลยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในการใช้เพชรมากๆนะครับ แนะนำว่าให้เพื่อนๆวางแผนกันให้ดีนะ จะได้ไม่เสียใจภายหลังนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ